สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะ วันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ณตอนนี้เวลานี้ เขาคิดถึงเราไหมนะคะ ค่ะณตอนนี้เวลานี้นะคะเขาคนนั้นนะคะคิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่านะคะเขาทำอะไรอยู่ เขาคิดถึงเพื่อนๆไหมนะคะเราจะมาเช็ค ความคิดถึงของเขาที่มีต่อเพื่อนๆกันนะคะ ค่ะก็เช่นเคยค่ะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายกันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า เขาคนนั้นณตอนนี้เวลานี้นะคะเขาคิดถึงคุณไหมนะคะเขาคิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่า ระดับความคิดถึงของเขาวันนี้นะคะเขามีความคิดถึงของ ถึงคุณหรือเปล่านะคะ ค่ะแล้วก็ลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ เด็กที่หนึ่งจะเป็นช้อนสีชมพูเด็กที่สองจะเป็นมีดสีขาวและเด็กที่สามจะเป็นส้อมสีฟ้านะคะ จะเลือกตามสัญลักษณ์นะคะหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่ก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะช้อนสีชมพูนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะณตอนนี้เวลานี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคนนั้นนะคะคนที่คุณถามถึงนั้นเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะเช็คระดับความคิดถึงของเขากันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดู พลังงานของเขาก่อนนะคะว่า ตอนนี้นะคะพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ อัศวินถือดาบนะ แปดเหรียญนะคะ เมจิกเชียงค่ะ พลังงานของเขาค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเขามีเรื่องเร่งด่วนนะคะที่จะต้อง ไปทำนะคะ ไม่มิวก็ อ่าเหมือนประมาณว่าเขาจะต้อง มันมีงานด่วนเข้ามาค่ะเป็นงานที่เกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านการเงินของเขาด้วยนะคะและเขาเองนั้นเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ แต่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะมิวก็คิดว่า งานที่เขาต้องทำนั่นก็คือว่างานที่เขา ต้องไปร่วมกับงานแต่งก็ได้นะคะหรือว่าตัวเขาเองนั้นนะคะ ได้ไปแต่งงานกับ ใครนะคะอีกคนหนึ่งนะคะ ค่ะในที่นี้นะคะมิวก็คิดว่า มันมีทั้งสองกรณีนะคะก็คือว่าเขาน่าจะรีบไปงานแต่งนะ หรือว่าเขานั้นไปแต่งงานตัวเองอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วณเวลานี้นะคะตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ราชาถือดาบค่ะ กล่าวไม้เท้านะคะเขาคิดถึงคุณไหมคะ หกไม้เท้านะคะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะหนึ่งถ้วยออกมาบอกนะคะเขาทั้งรักทั้งคิดถึงคุณเลยแหละค่ะ ค่ะนี่นะคะเขาเองนะนะคะเขาก็ชัดเจนในความรู้สึกของเขามากๆเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะน่าจะเป็นเรื่อง การงานอะไรบางอย่างนะคะหรือว่า อ่า คุณกับเขานั้นนะคะยังมีเรื่องราวที่แบบว่าทำให้เขายังกลับมาหาคุณไม่ได้นะคะในที่นี้นะคะมิวคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการงานของเขาซะมากกว่านะคะที่เป็นกำแพงทำให้เขานั้นยังกลับมาหาคุณไม่ได้นะคะ นี่นะคะคุณนั้นนะคะคือความสุขและความยินดีของเขานะคะ ว้าว ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะ take action อย่างไร สิบดาบค่ะสิบดาบขึ้นมาทำไม โอ้ ห้าไม้เท้านะ The World ค่ะ เขาจะ take action อย่างไรคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ มิวบอกได้เลยว่า อ่าเขายัง take action อะไรไม่ได้นะคะสิบดาบนี่นะคะเขายังกลับมาหาคุณไม่ได้นะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเจ็บปวดและเขาเองเขาก็เจ็บปวดนะคะ เพราะว่าในที่นี้รู้สึกว่าจะมีงานรุมเร้าเขามากๆเลยนะคะ เขายังมาหาคุณไม่ได้นะคะ นอกจากจะสื่อสารกับคุณทางโลกออนไลน์อะค่ะ The World นะคะ เขาต้องใช้วิธีสื่อสารทางโลกออนไลน์แล้วล่ะค่ะ ค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ เขาก็รักคุณนะคะ คุณคือคนที่เขารักอะค่ะ ค่ะกระบวนการทำนายก็ออกมา ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือว่าถึงแม้ว่ามาไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นมีงานเยอะนะคะ ค่ะผลการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่านะคะเขาตอนนี้นะคะเขากำลังเร่งรีบนะคะ ไปทำภารกิจบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เงินทองของเขานะคะ น่าจะเป็นเรื่องการงานของเขานี่แหละค่ะ ที่เขาจะต้องเร่งรีบทำให้มันสำเร็จนะคะ ค่ะและเขาเองนั้นทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเขาก็มีอาสีไม้เท้านี่นะคะ มีขอแปลเป็นสองกรณีนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ไปแต่งงานเองนะคะเขาก็ไปร่วมงานวิวาห์นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการงานของเขานี่ก็คือว่าค่อนข้างที่จะเริ่มมั่นคงแล้วนะคะ ค่ะในความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเขาคิดถึงคุณนะคะ ทั้งคิดถึงทั้งรักคุณเลยล่ะค่ะ เขาชัดเจนในความรู้สึกของเขามากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะมีเรื่องงานเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญนะคะทำให้เขากลับมาหาคุณไม่ได้นะคะ แต่คุณนั่นก็คือความสุขความสำเร็จในชีวิตของเขาเลยล่ะค่ะ ค่ะเขาถึงคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ รักคุณด้วยนะคะ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เขาจะ take action อย่างไรก็คือว่าเขา take action อะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่างานของเขานั้นมันรุมเร้าเหลือเกินนะคะ ค่ะเขาจึงสามารถที่จะสื่อสารกับคุณได้ทางโลกออนไลน์เท่านั้นนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ คุณก็เป็นคนที่เขารักนั่นแหละค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เขาเองนะเขาเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ กับการที่ว่ามาหาคุณไม่ได้อะค่ะ ได้แต่คิดถึงนี่แหละค่ะ งานของเขามันเยอะนะคะ เยอะมากๆทำให้เขานั้นมาไม่ได้อะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยเหมือนว่าอาจจะต้องคุยกันทางโลกออนไลน์นะคะ คุณก็เปิดอ่าโทรศัพท์ออนตลอดเวลาเลยนะคะ เขาจะได้เออเขาจะเมื่อเวลาเขาว่างตอนไหนเขาจะได้ทักมาหาคุณนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาคุยกับคุณได้นะคะ คุณอย่าเข้าไปปิดเครื่องนะคะ อย่าไป อ่า ถ้าคุณออนคุณก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้ตลอดเวลานะคะเขา ว่างตอนไหนเขาจะได้ทักมาคุยกับคุณนะคะ ค่ะแต่ถ้าคุณปิดโทรศัพท์เมื่อไหร่แล้วก็เขาติดต่อคุณไม่ได้นะคะเขาจะเครียดนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะมีดสีขาวนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะว่า เนี่ยค่ะณตอนนี้เวลานี้นะคะเขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะคะก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะณตอนนี้เวลานี้นะคะเขาคิดถึงคุณไหม ก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูพลังงานของเขาก่อนนะคะว่าเขาคนนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาทำอะไรอยู่นะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะเขาทำอะไรอยู่คะ สามเหรียญค่ะไอ้ขออภัยค่ะสามถ้วย เจ็ดดาบค่ะณตอนนี้นะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ สิบดาบค่ะไอ้ขออภัยค่ะโอ้ตายแล้ว มิวภาคผิดได้ยังไงสิบไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ ค่ะรู้สึกว่าณเวลานี้นะคะเขาจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนของเขานะคะ อาจจะไปดื่มกินกันนะคะหรือว่าอาจจะไปทานอาหารด้วยกันก็ได้นะคะแต่เขาก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเขานี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาไปทำตัว เป็นคนมีความลับอะค่ะลับๆล่อๆนี่นะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ เขาแอบทำอะไรอยู่หรือเปล่า ค่ะและสิบไม้เท้านี่ก็คือว่าเขาก็ทำงานเยอะมากเลยนะคะเขาก็เหนื่อยนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเขามีการขัดแย้งนะคะกับคนรอบข้างแล้วนะคะ ในที่นี้นะคะมิวก็ไม่แน่ชัดหรอกค่ะว่าเขา ขัดแย้งกับใครนะคะแต่รู้แค่ว่า เขามีเรื่องขัดแย้งกับคนรอบข้างอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ ความรู้สึกของเขานะคะเขาคิดถึงคุณไหม เขารู้สึกอย่างไรนะคะ สี่ถ้วยค่ะ หกเหรียญ The Empress ค่ะว้าว ยังไงคะเขาคิดถึงคุณไหมนะคะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ สี่ดาวค่ะว้าว ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะเขาคิดถึงคุณนะคะ นี่นะคะเพราะคุณนั้นไม่สนใจเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณไม่สนใจเขาเลย เขาจึงคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะนี่นะคะคุณมีเรื่องราวอะไรกันหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะเขาก็อยากให้คุณนั้นให้อภัยเขานะคะเพราะคุณเป็น The Empress ของเขาเป็นตัวจริงของเขานะคะ ค่ะแต่คุณเองนั้นเฉยใส่เขาค่ะคุณเหมือนเย็นชากับเขานะคะเขาจึงคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะในความคิดถึงนี้นะคะเขาคิดถึงไปถึงขนาดที่ว่า คุณนั้นเบื่อเขาแล้วหรือยัง นะคะการที่คุณเย็นชากับเขาเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณเบื่อเขาแล้วใช่ไหมนะคะทำให้เขานั้นเรื่องความรักนี่เขารู้สึกว่าไม่เบิกบานเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะและแนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สองดาบค่ะ แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรคะ ราชาถือเหรียญนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ The High Priestess นะคะโอ้ออกเหมือน เหมือน deck ที่หนึ่งเลยนะคะ แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะใน ในที่นี้นะคะจากหน้าไพ่แล้วนะคะ เขาคนนั้นนะคะเขายัง ไม่กล้า take action หรอกค่ะเขาเหมือน กลัวอะไรบางอย่างนะคะในที่นี้นะคะเขา กลัวคุณหรือเปล่านะคะ ค่ะสอง ดาบนี่ก็คือเขายังไม่กล้า take action หรอกค่ะเขายังไม่มีความมั่นใจเลยนะคะ เขาเองนั้นเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ เขาก็จะรอเวลาค่ะรอเวลาจนกว่า จักรวาลจะนำพาให้คุณกับเขานั้นได้ มาพบเจอกันนะคะอาจจะมีเรื่อง อะไรนะคะที่ทำให้คุณกับเขานั้น จำเป็นที่จะต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะและ The High Priestess นะคะถึงอย่างไรเขาก็หลงไหลคุณอยู่นะคะ แต่เขา take action อะไรไม่ได้หรอกค่ะเขาไม่กล้าค่ะเขากลัวนะคะในที่นี้นะคะมิวก็ไม่รู้ว่าเขากลัวอะไรนะคะ คุณกับเขานั้นมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนของเขานั่นแหละค่ะ แต่เขาเองนั้นเป็นคนที่ทำตัวเหมือนลับๆล่อๆนะคะ ไม่รู้ไปทำอะไรผิดไว้หรือเปล่านะคะ ทำให้ต้อง เหมือนกลายเป็นคนหลบๆซ่อนๆนะคะ ไม่กล้าสู้หน้าคุณด้วยหรือเปล่านะคะ ค่ะและการงานของเขานั้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ มีคนรอบข้างนะคะ ที่ว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกระทำของเขาอะค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เพราะคุณนั้นก็คือตัวจริงของเขานะคะ แต่ว่าเขาเองนั้นในด้านความรักนั้นเขารู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เพราะว่าคุณเองนั้นไม่สนใจเขาค่ะ ค่ะ เขาก็อยากให้คุณนั้นให้อภัยเขานะคะ ถ้าเขาทำอะไรผิดไปอะค่ะ เขาจึงคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะนะ เวลานี้นะคะ ค่ะแต่ถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ เขา take action อะไรไม่ได้หรอกค่ะ เขายังไม่กล้า นะคะ เขายังไม่กล้าเลย เขาก็ไม่รู้ว่าคุณนั้นจะ รู้สึกยังไงกับเขานะคะ ค่ะ เขาจึงได้แค่คิดถึงคุณนะคะ ยังนั่งคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ ค่ะ เขาก็จะรอเวลานะคะ ให้วันเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่เขาจะได้กลับมาพบเจอกันกับคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเองเขาไม่กล้าหรอกค่ะ เขายังไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าคุณกับเขานั้นมีเรื่องราวอะไรกันไปนะคะ แต่ณเวลานี้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สนใจเขาคุณจะเบื่อหน่ายเขานะคะ แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ ค่ะ คุณก็ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ รอให้เขานั้นมีความกล้าพอนะคะ ที่จะเข้ามา อ่า เข้ามาพบมาคุยกับคุณนะคะ ถ้าคุณรอได้ก็รอนะคะ รอไม่ได้คุณก็เดินหน้าต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะมิก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สามนะคะ ส้อมสีฟ้านะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ค่ะณตอนนี้เวลานี้เขาคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูพลังงานของเขาณปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ แปดเหรียญนะคะ เด็กถือดาบค่ะ ห้าถ้วยนะคะ ราชาถือดาบค่ะ ค่ะพลังงานของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ เขากำลังทำงานเก็บเงินนะคะ นี่นะคะกำลังเก็บเงินอยู่นะคะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เด็กถือดาบนะคะ เขาก็ยังเป็นคงเป็นคน ดื้อรั้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะทางด้านความรักนี่เขารู้สึกเหมือนว่า เขากำลังผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะ นี่นะคะ เขามองแต่โละถ้วยที่ล้มไปนะคะ เขากำลังคิดถึง ความรักของเขานะคะ ที่ว่ามันพังลงไปนะคะ นี่นะคะ ที่มันล้มลงไปนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเปล่านะคะ ค่ะ และราชาถือดาบนี่ก็คือว่าเขาเองนั่นก็จะต้องเข้มแข็งนะคะ คือเขาต้องอยู่ให้ได้นะคะ ความเข้มแข็งเขาต้องนำมาใช้แล้วอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวดูจะดูต่อนะคะ แล้วเขาคนนั้นนะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เด็กถือเหรียญค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ จะติดค่ะ อืม แปดถ้วยนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ อัศวินถือถ้วยนี่ก็คือแบบว่า เขายังคิดถึงคนที่มีเสน่ห์คนนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าด้วย จัติกนี่นะคะ มิวก็ไม่ ในท่านนะคะ ว่าคุณมีเรื่องราวอะไรกันขึ้นมานะคะ ตอนนี้เขาก็คิดว่า มันก็ สมควรแล้วค่ะ ค่ะ ความผิดหวังของเขานะคะ เขาอาจจะไปทำอะไรผิดไปก็ได้นะคะทำให้คุณ นั้นนะคะ เดินหันหลังจากเขาไปนะคะ ตอนเวลานี้นะคะ เขาก็เหมือนสมน้ำหน้าตัวเองอะค่ะ จัติกก็คือว่าสมและที่ว่าคุณเดินหันหลังจากเขาไปนะคะ เขาทำอะไรผิดไว้นะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะ แล้ว อ่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคนนั้นจะ take action อย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เตรียมเพลค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ The Devil ค่ะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ แนวโน้มนะคะเขาคนนั้นจะทำอย่างไรต่อไปนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะโดยความที่คุณนั้นเป็น The Empress ของเขานะคะ นี่นะคะ และก็ คุณนั่นก็คือคนที่เขารักนะคะคุณมาเติม อ่าสีสันในชีวิตให้เขานะคะก็คือว่าคุณนั้นมาให้ความรักแก่เขานี่แหละค่ะเขาเองนั้นนะคะเขาก็ มันว่าคุณกับเขานั้นนะคะอาจจะมีเรื่องสิบแปดบวกกันแล้วนะคะทำให้เขานั้นตัดคุณไม่ขาดนะคะ ค่ะหรือไม่อย่างนั้นนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เขาจะ take action ก็คือว่า เขาจะนำคุณไปไป เขาจะมาครอบครองคุณนะคะ ค่ะในที่นี้นะคะอาจจะครอบครองด้วยทางกายนะคะด้วยเรื่องสิบแปดบวกนะคะ ค่ะและ เขาก็จะมาแต่งงานกับคุณนี่แหละค่ะว่า เป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะแต่มิวก็ขอให้ระวังตัวนิดหนึ่งนะคะถ้าคุณยังไม่มีเรื่องสิบแปดบวกกันเขาจะใช้ เรื่องสิบแปดบวกนี่แหละค่ะมาครอบครองคุณนะคะทำให้คุณนั้นไปไหนจากเขาไม่ได้ค่ะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะณเวลานี้นะคะเขากำลังรู้สึกเสียดายนะคะ ถ้วยที่มันล่มไปนะคะมิวคิดว่าเขาน่าจะเสียดายคุณนี่แหละค่ะคุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ ค่ะแต่เขาเองนั้นเขาก็ต้องยืนหยัดนะคะอยู่ให้ได้นะคะเขาต้องใช้ความเข้มแข็งของตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้ ใช้ชีวิต ต่อไปนะคะแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะเขาคิดถึงคุณนะคะเขาคิดถึงคนที่มีเสน่ห์ นะคะคิดถึงคุณนี่แหละค่ะที่คนมีเสน่ห์ต่อเขานะคะแต่ในตอนนี้นะคะ มิวก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าคุณนั้นมีเรื่องมีราวอะไรกันนะคะแต่ตอนนี้เขากำลังสมน้ำหน้าตัวเองนะคะที่คุณนั้นเดินหันหลังให้เขาไปแล้วอะค่ะ เขาอาจจะทำอะไรผิดกับคุณไปนะคะ ดังนั้นนะคะเขาจึงต้อง มาสมน้ำหน้าตัวเองที่ว่าโอ้ยไม่น่าทำเลยถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้คุณก็คงไม่เดินหันหลังให้เขาใช่ไหมคะ ค่ะ และแน่นอนนะคะที่เขาจะทำต่อไปนะคะโดยความที่คุณนั้นเป็นตัวจริงของเขานะคะคุณเป็นคนที่เขารักนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีเรื่องสิบแปดบวกกันนะคะก็ขอให้คุณนั้นระวังตัวไปด้วยนะคะเพราะเขาจะมาสิบแปดบวกกับคุณค่ะ คือเขาจะมาครอบครองคุณทางกายเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะ จับคุณแต่งงานนะคะ ค่ะหรือในที่นี้เอกกรณีหนึ่งนะคะถ้าคุณมีเรื่องสิบแปดบวกกันไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะเขาก็คือว่าเขาตัดคุณไม่ขาดหรอกค่ะแต่เขาจะมาขอแต่งงานคุณนะคะ ก็คือว่าเขาตัดคุณไม่ได้เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเดินหันหลังให้เขานะคะเขาก็จะกลับมาค่ะและจะมาขอคุณแต่งงานด้วยค่ะว้าวเป็นผลการทำนายที่ดีนะคะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณนั้น ไม่เอาเขาแล้วนะคะก็ ให้คุณนั้นนะคะเดินหันหลังให้เขาไปก็คือ ไม่ต้องย้อนกลับมานะคะเพราะถ้าคุณย้อนกลับมานะคะคุณอาจจะโดนเขาสิบแปดบวกนะคะ แล้วก็จะจับคุณแต่งงานนะคะ เป็นบ้านมิวจะเรียกว่าจับนะคะก็คือว่า ถ้ามีอะไรกันแล้วนะคะ อาจจะมีไฟที่เรียกร้องอะค่ะเพื่อที่จะได้ แม่ จะได้แต่งงานกันนะคะค่ะแต่ อ่าบางที่นะคะอาจจะไม่ได้ อ่าใช้คำพูดเหมือนมิวนะคะ ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณนั้นนะคะยังตัดเขาไม่ขาดเหมือนกันนะคะคุณก็รอคอยเขานะคะ เขานั้นจะกลับมาและมาขอคุณแต่งงานนะคะค่ะมิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะและขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย